สวัสดีครับปาโกสุริโยบันคาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลูกๆครับ เตรียมตัวไหว้พระ สถานที่บ่ค่อยอำนวยปานใด
ความเย็น
สถานที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ แคบครับสถานที่
ทุกคนสวดมนต์นะครับร่วมกันสวดมนต์ทุกวันพฤหัสบดีเพื่อเป็นสิริมงคล
เอาพี่น้องครับไหว้พระจบไปเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เตรียมตัวครับ ไปไหว้ รำถวายครับ รำถวาย เจดีย์ครับ ปู่จานครับพี่น้องครับ วันนี้มีรำถวาย
เคยวัด
ครับ
มันก็ขึ้นไปนาแทนโนด
เอาน้องยังเขาสา น้องช็อกโก้
โอ้ มีแฮง ศิลปินเตรียมตัวครับ รำถวายครับเจดีย์ปู่จาน ลงไปบรรยากาศหลังไหว้พระแล้วครับพี่น้อง ศิลปินเตรียมตัว ไปรำถวายไปบ่พ่อ ถ่ายคลิปบ่รำถวาย
โอ้ยนายคลิปมันโหลดบ่ได้เว้ย
อ๋อดูไหนก็โหลดจวดๆอยู่
อันนี้ขั้นแรกโหลดแต่4 โมงแล้วนี่
โอ้ เน็ตเดือนละ 3,000 ขึ้นเป็นจังได๋
เงินเดือนละ3,000โอ้ยแต่เงินหาว่าได้พอ3,000อยู่
<laughs> โอ้เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายครับเน็ตเป็นบางมือครับพี่น้องครับโอ้ย
คือสิเปลี่ยนชื่อใหม่บ่
ทูเรื่องไหน ทูละเอียด ทูข้อมันก็ได้อยู่ มันบ่ได้หรอก3-4 <coughs> รุ่นว่าอีจะ <coughs> อีหลาสิไปบ่พี่น้อง รำถวายปกติอีหลาไปรำถวาย สองงานเลย มันไปรำถวายให้สองงานอยู่ปากแซงครับ อยู่ปากแซง ฮะ ถ่ายที่ไว้กัน
ล่าสุดบอกไม่ปิดจุกแล้ว
มันก็เหรียญปลาเตี๋ยวจะได้อยู่ในน้ำติว
เฮ้ยพี่จู เป็นไงเมื่อคืนได้วิ่งไหม เป็นไงเมื่อคืน อะไรนะ
เมื่อคืนเหรียญปลาเตี๋ยวเขาต้องตีแกงผักติว
มันเป็นตลาดบอกบัตรเป็น10 บาท
เดี๋ยวเหรียญปลา วันนี้เลยครับเพื่อนเกี่ยวจะเป็นปนแก้วท่านนี้
เตรียมตัวเดินทางไปรำถวายครับ คนก็แต่งตัวแล้ว พระธาตุกู่จานครับ วัดกู่จาน อำเภอเขียว
สวัสดีครั
มาแล้วครับพี่น้องครับ
บ
ศิลปิน
กล้องกล้องสวัสดีเด้อพี่น้อง แน่น้องสาวข้างนำข้างน้ำลงจะแล้วมาเสียท่าอย่างแนวเจ้ายิ้มแต่ผู้ยิ้มใจแม่นแฟนไฟมาถึงใจกับแท้โหดแท้บ่ไหวตั้งไปหายแท้นอคนสวยใจกระเทยละทมมาบันสุดแถวนอนสั่งน้องมองเจ้ายิ้มเพียงใส่ตักปิ้มปิ้มเจ้ายิ้มใส่ผู้ยิ้มใจแม่นางเอ้ยแม่นอยู่ถึงไปไม่สิปีบใส่ใจหาโทษแต่ละบาญามเอ็ดตาวาดปานประหันใจใช้ไอ้ตายลงกาที
หากมีละมนดังคุณแผนหากมีละมนดังคุณแผนจะเสกให้แฟนและนำตามมาจะเป่าได้มนต์คาถาจะเป่าได้มนต์คาถาให้แก้วตาลูกหัวกระมัง จะทำให้เธอรู้สึก
ยังจำบอสพวกนี้ในโยกังได้ไหม
ว่าจะเป็นคนแม่นชายรู้ไหมมันกระโดดกระว่าไอ้กระรูปรอได้หัวใจจริงๆ
สิ่งตาน้อยคอยทางเป็นคนเราใจบ่สูงแต่เถิดบ่มีอย่างมันไหวว่าแต่ใดละสูงแม่เอบังแม่นที่สายแต่ยังเอบังน้ำตังนองมนต์ของอาทางใจของดีคงมามุมเมื่อนี่คันบ่ได้สินาง
เอวบางร่างนวลหยอกหยองได้ตาจ้องอเมียของพี่ชายเขินเอเคยอายขนาดเขินเอเคยอายขนาดจากแฟนผู้ใดก็ได้กันเอาที ที่ก็ยี่ใจบักเกย ที่ก็ยี่ใจบักเกยตุ้มตุ้มเบิ้งเสียงใจพี่ชายท่าทางจะท้าทายท้าทายท่าทางจะท้าทายท้าทายเดี๋ยวจะพูดไปถ้าแฟนน้องตามมา ฟังเจ้าขวัญผู้พบดำเงาเจ้าผู้ชายดำน้ำไอ้อยากข้ามาเห็นแล้วมันจะสีคืนกับปิงจังใดใจบักอายสิไว้ก่อนทุนหัวใจบักอายสิไว้ก่อนทุนหัวเขาจะว่าหักโชคให้ลอยผัวมาอายหาอายได้หาอายหาอายได้หาอาย
สวัสดีครับป๋าโก
ทางเจ้าหน้าที่จะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมศิลปินครับ
ขอบคุณครับ
ทยอยครับ ออกไปฟ้อนรำถวายครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ รำถวายนำพระพุทธเจดีย์